ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะหนูหนูไปเอาของไปเอาของขวัญแป๊บหนึ่งโอเคนะ I'll be back guys. Happy birthday to Smiley. <laughs> ตื่นเต้นอ่ะอันหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมหนูถึงซูมกล้องแบบใกล้หน้าหนูขนาดนี้ตื่นเต้นอ่ะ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 โอเคโอเค guys don't scream okay? Ah, the desk. <clears throat> Actually, it's my first time because, as you know, that I never have like a chance to uh <gasps> แปดพันแล้วโอเคโอเคเออจะพูดภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยพูดภาษาไทยนะคะ I will talk in English and then I will talk translate it into Thai. I am kind of excited because actually it's my it's not our first birthday of Smiley, but just just can't believe that two years already and a lot of people know me and also uh, love me and support me. Never thought that in my life I would have a lot of people who really love me without, how to say, a con- conditional love or something. I'm just a a girl who was grown without knowing that one day I will be right here where the position I am. And that's why I really appreciate all the things you guys do for me. Like, share, um, support me in every way. I really love my fans. You guys might might think that, oh, she's just talking for, how to say, to make us feel good, but actually I really, really appreciate and I really thank you from the bottom of my heart that you guys still love me since day one, or maybe just know me, I don't know, but thank you so much for being here. And if one day if one day you guys are, or I say, if you, if one day you guys had enough of loving me or want to move on to something else or anything, feel free feel free to do that. And don't forget, when you look back, there's still Smiley Next to you with you. โอเค ก็ที่พูดไปนะคะ ก็บอกว่าขอบคุณมากๆที่แบบอยู่ด้วยกันมาเอ่อสองปีเนาะ เพราะว่าในช่วงปีแรกมันก็คงเป็น feel แบบว่า เอ้ย ด้อมเรามีชื่อด้อมแล้วปีแรก แต่พอมาเป็นปีที่สองเนี่ย มันก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนรักเพิ่มขึ้นสองปีอะแล้วแบบมีหลายๆคนเขาเรียกว่าดาวดวงใหม่เข้ามา เราก็ยังคงยังคงเป็นที่รักของแฟนคลับ แล้วก็ยังมีหลายๆคนที่ที่เข้ามาใหม่ด้วย อาจจะไม่ได้ชื่นชอบตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าจะมาชอบ แต่สุดท้ายก็มา support แม้ว่าจะเป็นแค่การมาดูไลฟ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันคือการ support ไม่ได้พูดเอาดีให้ตัวเองหรือไม่ได้พูดเอาใจทุกคน แต่มันคือสิ่งที่ออกมาจากใจหนูเป็นคนที่ประดิษฐ์คำไม่ได้เก่ง แต่หนูพูดออกมาสิ่งที่พูดออกมาคือพูดออกมาจากใจ ถ้าประดิษฐ์คำเนี่ยมันจะไม่มีการติดติดขัดขัดเลยทุกคน แต่อันนี้คือมันมันจากใจจริงๆหนูก็แค่เด็กคนหนึ่งที่เกิดมา แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาอยู่ตรงนี้ที่มีคนรักมาก ๆ ไม่เคยหนูไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นดาราเป็นนักแสดงไม่เคยหนูมันคือหน้าที่ที่หนูทำหนูทำหน้าที่ตรงนี้อาจจะไม่ได้ดีในทุกอย่าง แต่หนูทำในเต็มที่ในความสามารถของหนู แล้วก็ทำเต็มที่เท่าที่หนูจะทำได้ มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่หนูบอกนะ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่าถ้ามองกลับมาย้อนกลับมาหนูจะไม่เสียดายอะไรเลยที่มันเคยเกิดขึ้นในชีวิต ถ้าวันหนึ่งหนูก็ไม่ ถ้าวันหนึ่งหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว หรือว่าหลายๆคนไม่ได้สิก็ยังคงอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าวันหนึ่งคนจะไม่ได้ชอบหนูจะไม่ได้รักหนูแล้วก็ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องไม่ต้องโทษ ไม่ต้องโกรธไม่ต้องผิดหวัง ไม่ต้องอะไร ขอแค่จำเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นรอยยิ้มให้กัน แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขหลังจากที่เดินออกไป แต่ว่าอย่ากลับมาทำร้ายกันแค่นั้นก็พอ เอ่อ <laughs> สองปีมันอาจจะน้อยนะสำหรับหนูหนูมองว่ามันก็นานมากๆที่แบบจะทนอยู่กับคนคนหนึ่งได้สองปีโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรให้เราทนอยู่ได้ตลอดสองปีวะแล้วมันก็ยังคงเป็นแบบนี้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไป ก็หวังว่ามันจะเป็นมีแบบ ten years anniversary smiley หรือไม่ก็ไม่รู้หรอกให้มันนานที่สุด แล้วก็ในทุกๆวันก็จะทำให้ดีที่สุดให้ทุกคน happy มีรอยยิ้ม หลายคนอาจจะไม่ได้ภูมิใจมากๆที่ที่มาติดตามแต่อย่างน้อยการที่ได้มาติดตามทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มหรือว่าทำให้ทุกคนได้แบบ happy สดใสก็โอเคแล้ว <laughs> I can't wait as well หนูไม่ได้บิวเลยนะทุกคนห้ามร้องนะ เข้าใจไหมเดี๋ยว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 เอาวันนี้ดีกว่า หนูก็บอกหนูไม่ได้เก่งอะไรหรอก เป็นรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ หนูก็ happy แล้ว <laughs> เดี๋ยวหนูขอมาได้ไหมหนูขอไปเอาของแป๊บนึงได้ไหมหนูหนูไปเอาของไปเอาของขวัญแป๊บหนึ่งโอเคนะ I'll be back guys just stay first okay I'll be back I'll be back. Oh, shoot. What happened? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Smiley. <laughs> Oh, it's too dark. Wait, it's too dark. I didn't thought it's gonna be this dark. Oh, oh, shoot, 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 shoot. Ah, no, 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 no. Am I? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Smiley. มันเขียนด้วยนะว่า Happy Second Birthday Smiley ตรงนี้ ถ่ายรูปกันทุกคน เอาตรงไหนดีล่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ โอเค One, two, and I hope it's gonna be like ten, twenty candles upcoming years, okay? เป่าได้ไหม Yay! So this is a surprise I gave to you guys this year. I don't know that next what's gonna happen next year. So let's see. ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ แต่ว่าถ้ายังอยู่ก็รอ celebrate ไปด้วยกันอีกหนึ่งปีนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เขียนว่า Happy Second Birthday Smiley ก็หวังว่าจะแบบยังคงมีแบบสิบปีสิบปีแล้วแต่ไม่รู้ได้หมด หนูจะกินเผื่อทุกคนโอเคไหม I'm gonna eat for you guys นะ อุ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ กินแล้วค่อยถ่ายดีกว่า เดี๋ยวกัดหนึ่งคำ แล้วก็ถ่าย โอเคไหม Take a bite. It's not my birthday, guys. It's not my birthday, okay? It's my fans' birthday today. I mean, my fan club birthday today. One, two, three, bite! Right. มันทุลักทุเลจังวะ It's okay, I'm gonna eat it all by myself. That's fine. ฮะต้องมีไว้ไหม Do I have to have this or not? Oh, and, and the shirt today says S smiley. And I also have this as well. เดี๋ยวจะตกแต่งให้มันสวยๆ แล้วก็จะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง Yummy, yum, yum. Okay, so this is a surprise I gonna give to you guys this year. นี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่จะให้ทุกคนในปีนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า แต่ว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาสองปี เป็นเวลาที่มันไม่ได้นานมากอะไรหรอก แต่สำหรับหนู การที่มีทุกคนมันคือกำลังใจของหนูในการทำงานในทุกๆวัน หรือแม้กระทั่งวันไหนที่ไม่มีงานก็จะมีทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันนะ แต่คงไม่ไปหรอก นั่งคุยกันก่อนได้ กำลังคิดว่าจะลุกไปเอาช้อนมากินดีไหม แต่มันต้องถ่ายรูปก่อนอะ เขินอะ ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย งานเราทุกวันอยู่แล้วจ้า อืม ยังเหลืออยู่ โอเค หมดแล้วเซอร์ไพรส์ไม่มีแล้ว มีแค่นี้แหละ อย่าลืมไปเล่นแท็กกันด้วยนะ จะเข้าไปอ่านนะ Um I said thank you already. Next is I have to say I have to say sorry for sometimes I'm not a good girl, or sometimes I disappointed you guys in I don't know any any way. I just wanna say sorry. ขอบคุณไปแล้วก็อยากจะขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง หรือว่าทำให้เสียใจ หรือว่าทำให้ รู้สึก เขาเรียกว่า ไม่ได้ไม่ภูมิใจหรือ ผิดหวังในตัวหนูในใน หลายๆเรื่อง ที่ เกิดขึ้น แต่ก็ยังขอบคุณที่ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ค่อยชอบพูดอะไรแบบนี้เท่าไหร่อ่ะทุกคนมัน จะกระดืออ่ะเข้าใจปะ One thing I One thing I want you guys to do for me is live your life with happiness. Don't depend your happiness on anyone. แค่นั้นเลยเอ้ย แล้วพูดภาษาอังกฤษแล้วก็บอกแค่นั้นเลยภาษาไทยเขาจะเข้าใจป่าวะ เออ รอถ่ายรูปเนี่ยจะได้กิน รอติดตามหยดฝนกินสนิมครับขอบคุณครับฝากด้วยนะคะ จำคำศัพท์แพทย์แบบวันนั้นที่ถ่ายสี่สิบคิวอ่ะคือ ร้องไห้แล้วว่างอแงแบบ ไม่ได้อยากงอแงนะแต่คือร่างกายมันงอแงแล้วอ่ะ อ๋อแล้วก็ขอโทษที่ทำให้เสียตังค์เยอะนะทุกคน Sorry for making you guys like spend a lot of money on me.
เออขอโทษนะทำให้เสียเงินเยอะอ่ะ ขอให้ทุกคนรวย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 นะ ต้องกินเค้กคนเดียว ไม่กล้าถ่ายแบบเนี้ยกลัวมันหกอ่ะ Love you guys นะ kiss kiss อืม.